สวัสดีครับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกท่าน <coughs> ที่ติดตามรับชม PURIFILM Channel ครับ กลับมาพบมาพูดคุยกันในข้อคิดข้อธรรมอีกเช่นเคยครับ คลิปนี้ก็จะมาแบ่งปันมาพูดคุยในเรื่องของ ทุกข์ <coughs> ในปัจจุบัน ความสุขในปัจจุบัน ความสุขในภายภาคหน้า หรือแม้แต่ความสุขอย่างยิ่ง เราควรจะปฏิบัติอย่างไรบ้าง ในธรรมะคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้านั้นนะครับ ก็ได้ทรงสั่งสอนพวกเราก็เพื่อให้พ้นจากความทุกข์ ตั้งแต่ให้พ้นจากทุกข์ในโลกเช่นภัยเวรต่างๆ ตลอดจนถึงความเป็นผู้ที่ไม่มีหนี้สินเป็นต้น โดยสั่งสอนให้ถึงพร้อม ด้วยความขยันหมั่นเพียร เล่าเรียนศึกษาประกอบอาชีพการงานเพื่อให้ได้ทรัพย์มาโดยถูกต้อง เป็นเครื่องทำนุบำรุงชีวิตให้มีความผาสุก และให้ถึงพร้อมด้วยการรักษาสมบัติที่หามาได้ ตลอดจนถึงการงานที่ประกอบกระทำให้ตั้งมั่นเป็นสมบัติคือเป็นความถึงพร้อม นอกจากนี้ก็ให้รู้จักการคบมิตรที่ดีงาม อย่างเช่นบุคคลที่มีศรัทธา มีศีล มีจาคะ มีปัญญาเป็นต้น และให้ใช้จ่ายตามกำลังแห่งทรัพย์ที่หามาได้ ไม่ให้เบียดเบียนตัวเองมากนัก และไม่ให้ฟุ่มเฟือยมากนัก คือให้พ้นจากความทุกข์อันเกิดจากความไม่มีทรัพย์ ที่ควรจะมี ไม่ขัดข้องในการบริโภคใช้สอย ไม่ประกอบการกระทำ ที่มีโทษไม่มีหนี้สิน ก็จะทำให้ชีวิตนี้ได้รับความสุขในปัจจุบัน และพระพุทธองค์ยังทรงสั่งสอนให้พ้นจากความทุกข์ในอบาย คือในภพหรือในภาวะที่ไม่เจริญ ที่ตกต่ำที่ประกอบไปด้วยทุกข์ ทั้งในปัจจุบันและภายภาคหน้า โดยสั่งสอนให้ถึงพร้อมด้วยศรัทธา ความเชื่อในสิ่งที่ควรเชื่อ ประกอบไปด้วยการพิจารณา คือมีปัญญาพิจารณาไม่เชื่ออย่างงมงาย โดยตรงก็คือเชื่อในการตรัสรู้ของพระพุทธเจ้า รวมถึงเชื่อในคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า เชื่อในกรรมหรือในวิบากคือผลของกรรม และเชื่อในความที่สัตว์ทั้งหลายหรือผู้ที่ข้องติดมีกรรมเป็นของตน และทรงสั่งสอนให้ประกอบด้วยศีล คือเว้นจากการประพฤติที่เป็นภัยเป็นเวรทั้งหลาย ทรงสั่งสอนให้ถึงพร้อมด้วยจาคะ คือการสละหรือการบริจาคช่วยเหลือเกื้อกูลเป็นต้น รวมทั้งสั่งสอนให้ถึงพร้อมด้วยปัญญา คือการรู้จักบาปบุญคุณโทษประโยชน์มิใช่ประโยชน์ เมื่อปฏิบัติดังนี้แล้วก็ทำให้บรรลุ ถึงความเจริญทางกายทางวาจาทางใจ ไม่ตกต่ำไม่เป็นทุกข์ เพราะภัยเวรบาปอกุศลธรรมทั้งหลาย จึงจะมีความสุขทั้งในปัจจุบัน และสืบต่อในภายภาคหน้า ทั้งในโลกนี้ทั้งในโลกอื่น และอีกประการหนึ่งก็ส่งสอนให้พ้นจากวัฏฏะสงสาร ก็คือวัฏฏะแห่งทุกข์ ทุกข์ก็คือความเวียนว่ายตายเกิด ดังที่ทรงได้ตรัสแสดงถึงทุกขสัจจะ สภาพที่จริงคือทุกข์ ตั้งแต่ทุกข์คือชาติความเกิด ชราความแก่ มรณะความตาย สิ่งเหล่านี้เป็นสภาวะทุกข์หรือทุกข์ตามสภาพ ตลอดจนถึงทุกข์ทางจิตใจ ทุกข์ทั้งปวงนี้ก็เกิดจากตัณหาคือความดิ้นรนทะยานอยาก การปฏิบัติเพื่อให้พ้นวัฏฏะทุกข์นี้ก็เป็นข้อที่ผู้ปฏิบัติธรรมะ จะพึงปฏิบัติตั้งแต่ในเบื้องต้น แม้ว่าจะยังต้องการดำเนิน แม้ว่ายังต้องการ จะดำรงชีวิตอยู่ในโลก ก็ควรต้องปฏิบัติในทางดับวัฏฏะทุกข์ด้วย จึงจะพบกับความสุขของจิตใจอย่างแท้จริง แม้ว่าจะยังดับตัวทุกข์สมุทัยคือตัณหายังไม่ได้ ก็สามารถที่จะเป็นนายของตัณหาได้ คือไม่เป็นทาสของตัณหา ที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่าตัณหาทาโส เป็นทาสของตัณหา หรือตัณหาทาสีเป็นทาสของตัณหา เราที่เป็นทาสของตัณหานั้นย่อมมีความทุกข์อย่างยิ่ง เพราะจะต้องถูกตัณหาคือความดิ้นรนทะยานอยากในจิตใจของตนเอง บังคับให้ประกอบกรรมต่างๆเพื่อสนองตัณหา คือความดิ้นรนทะยานอยาก เมื่อเป็นดังนี้จึงไม่อาจที่จะละบาปอกุศลทุจริต ประกอบบุญกุศลสุจริตต่างๆได้ตามสมควร หรืออาจจะทำได้มาก หรืออาจจะทำได้ยาก เพราะการที่สนองตัณหา ความดิ้นรนทะยานอยากนั้น ถ้าเป็นตัณหาอย่างแรง ก็จะแสดงออกเป็นความโลภความโกรธความหลงที่รุนแรงด้วย ก็จะละเมิดไปในทางศีล อย่างเช่นฆ่าเขาบ้าง ลักของเขาบ้าง ประพฤติผิดในกามบ้างพูดเท็จหลอกลวงเขาบ้าง ตลอดจนถึงดื่มสุราเมรัย ยาเมาอันเป็นทาง ที่ตั้งแห่งความประมาทต่างๆจึงเป็นเหตุให้ทำลายความสุขที่พึงจะได้ ทั้งในปัจจุบันทั้งในภายภาคหน้า ไม่สามารถที่จะพ้นจากความทุกข์ในปัจจุบัน ไม่สามารถที่จะพ้นจากอบายทุกขติได้ ฉะนั้นคนเราจำนวนมากจึงต้องประสบกับความทุกข์ต่างๆในปัจจุบัน และในภายภาคหน้าอยู่เป็นจำนวนมาก ทั้งที่จริงควรที่จะประสบกับความสุขก็ไม่สามารถที่จะได้ความสุขนั้น แม้ว่าจะมีเครื่องแวดล้อม น่าจะทำให้ชีวิตมีความสุขอยู่ในปัจจุบัน เช่นประกอบด้วยลาภยศสรรเสริญหรือความสุขต่างๆอยู่ในปัจจุบัน ควรที่จะเสวยลาภยศสรรเสริญสุขในปัจจุบันนี้ให้ชีวิตมีความสุข แต่เมื่อเป็นทาสของตัณหาแล้ว ก็ไม่ได้รับความสุขจากลาภยศสรรเสริญนั้น และกลับที่จะใช้ลาภยศสรรเสริญหรือสุขนั้นไปประกอบกรรมที่ชั่วต่างๆเพื่อสนองตัณหาคือความดิ้นรนทะยานอยาก และแม้ว่าจะไม่ใช้ประกอบกรรมที่ชั่วอะไรมากนัก แต่ก็ไม่ได้พบกับความสุขทางจิตใจ ทั้งทางกายในปัจจุบันเพราะอำนาจของความดิ้นรนทะยานอยาก ยึดถือต่างๆแผดเผาจิตใจกลุ่มรุมจิตใจให้มีความทุกข์ และเมื่อประกอบกรรมที่ชั่วที่ผิดต่างๆก็ยิ่งจะได้รับผลเป็นอบาย คือความตกต่ำความเสื่อมสืบต่อไปในภายภาคหน้า อันเป็นตัวอุบายทุกข์ด้วย ฉะนั้นแม้จะรู้สึกว่าตนเอง ยังมีตัณหาคือความดิ้นรนทะยานอยาก และพอใจที่จะอยู่กับตัณหาคือความดิ้นรนทะยานอยาก เป็นโลกิยะคือความเกี่ยวข้องอยู่กับโลก ก็ไม่ควรที่จะเป็นทาสของตัณหา เมื่อมีตัณหาอยู่ก็ให้เป็นนายของตัณหา คือความดิ้นรนทะยานอยาก และเมื่อนายของตัณหาคือตนเอง ประกอบด้วยศรัทธาปัญญาในพระธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า ก็จะได้อาศัยตัณหาประกอบกรรมที่ดีที่ชอบ คือให้อยากประกอบกรรมที่ดีที่ชอบขวนขวายประกอบกรรมที่ดีที่ชอบยิ่งยิ่งขึ้นไป เมื่อเป็นดังนี้ ก็สามารถที่จะบรรลุถึงความสุข ทั้งปัจจุบันและภายภาคหน้า เมื่อศรัทธาปัญญาเจริญเติบโตขึ้นก็จะละตัณหาได้ในที่สุด อาศัยการปฏิบัติแบบนี้ก็เป็นการอาศัยตัณหาละตัณหา การปฏิบัตินี้ต้องอาศัยการปฏิบัติ ในทางละวัฏฏะทุกข์หรือวัฏฏะสงสารคือละตัณหานั่นเอง ละความดิ้นรนทะยานอยาก ตามที่พระพุทธเจ้าทรงสั่งสอนไว้จึงทำให้ตนเองเนี่ย เป็นนายของตัณหาได้ ไม่ต้องเป็นทาสของตัณหา การปฏิบัติแบบนี้เป็นอีกวิธีหนึ่งที่พระพุทธองค์ทรงสั่งสอนไว้แก่ภิกษุรูปหนึ่ง ชื่อว่ามิคชาละ ท่านมิคชาละได้กราบทูลถามพระพุทธองค์ว่า บุคคลที่ได้ชื่อว่าเอกวิหารีคือเป็นผู้อยู่ผู้เดียว ไม่ใช่อยู่โดยมีเพื่อนสอง ด้วยการปฏิบัติอย่างไร พระพุทธองค์ก็ได้ตรัสตอบมีความว่า บุคคลที่ชื่อว่าเอกวิหารีผู้อยู่ผู้เดียว ไม่ใช่อยู่ด้วยมีเพื่อนสองนั้นก็ต้องปฏิบัติให้ตรงกันข้าม กับบุคคลที่ชื่อว่าไม่ใช่อยู่ผู้เดียวแต่ว่าอยู่ด้วยมีเพื่อนสอง และพระองค์ก็ได้ทรงแสดงถึงบุคคลที่ไม่ได้อยู่ผู้เดียวแต่อยู่ด้วยเพื่อนสองก่อน คือมีใจความว่า รูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะ และธรรมารมณ์คือเรื่องราวที่น่ารักใคร่ปรารถนาพอใจ เป็นปิยรูปคือเป็นสิ่งที่น่ารักใคร่เป็นสิ่งที่ชวนให้ปรารถนาเป็นที่ตั้งแห่งความติดใจยินดีมีอยู่ ถ้าอภินันท์คือพอใจชมเชยหรือชื่นชม ย่อมมีนันทิความเพลินเมื่อมีนันทิความเพลินก็ย่อมมีความติดใจยินดีก็คือราคะ เมื่อมีความติดใจยินดีก็ย่อมจะมีความผูกพันและเมื่อเป็นไปดังนี้ ถึงแม้จะอยู่ป่าอันเป็นที่สงบสงัด เป็นที่เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการความสงบสงัดก็ไม่ชื่อว่าเป็นผู้อยู่ผู้เดียว แต่ชื่อว่าอยู่ด้วยมีเพื่อนสอง เพื่อนสองก็คือตัณหาความดิ้นรนทะยานอยาก หมายถึงอาการที่มีความเพลิน มีความติดใจยินดี มีความผูกพันอยู่ในรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะ และธรรมารมณ์ คือเรื่องราวต่างๆยังละตัณหาไม่ได้ ต่อจากนั้นพระพุทธองค์ก็ทรงแสดงถึงผู้ที่อยู่ผู้เดียว ไม่ใช่อยู่ด้วยมีเพื่อนสอง ซึ่งก็เป็นไปในทางตรงกันข้าม มีใจความว่ารูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะและเรื่องราวต่างๆที่น่ารักใคร่ปรารถนาพอใจ เป็นสิ่งที่รักที่เรียกว่าปิยรูป ชวนให้ต้องการปรารถนาเป็นที่ตั้งของความติดใจมีอยู่ ถ้าภิกษุไม่อภินันท์ คือไม่พอใจไม่ชอบใจไม่ ชื่นชม ก็ย่อมจะไม่มีนันทิคือความเพลิน เมื่อไม่มีนันทิคือความเพลินก็ไม่ติดใจ รักใคร่ปรารถนาเมื่อไม่มีความติดใจก็ย่อมไม่มีความผูกพัน ดังนี้แหละชื่อว่าเป็นผู้ที่อยู่ผู้เดียวไม่ได้อยู่เพื่อนสอง นะไม่ได้อยู่ด้วยเพื่อนสอง ก็เพราะว่าละตัณหาคือความดิ้นรนทะยานอยากได้ และก็ได้ตรัสต่อไปว่าภิกษุที่ชื่อว่าผู้อยู่ผู้เดียว ไม่ใช่อยู่ด้วยมีเพื่อนสองดังนี้แม้จะอยู่ในที่สุดบ้าน ดังที่เรียกว่าคามวาสี นะคือยังกลนเกลื่อนนะเกลื่อนกล่นไปด้วยบุคคลทั้งหลาย และยังมีเสียงที่ไม่สงบเหมือนอย่างถิ่นที่เป็นบ้านเป็นเมือง แม้เช่นนั้นก็ชื่อว่าเป็นผู้อยู่ผู้เดียว ไม่ใช่อยู่ด้วยมีเพื่อนสองเพราะละตัณหาคือความดิ้นรนทะยานอยากออกเสียได้ ตามคำสั่งสอนนี้ทำให้เราเองเห็นหลักในการปฏิบัติ ที่มุ่งเข้ามาโดยตรงก็คือการปฏิบัติธรรมจิตใจนี้เอง ให้สงบสงัดเป็นประการสำคัญ และในการปฏิบัติธรรมจิตใจให้สงบสงัดนั้นก็คือเป็นการปฏิบัติธรรมจิตใจให้พ้นทุกข์ ไม่ใช่อยู่ กับความทุกข์ ถ้าจิตใจยังไม่พ้นทุกข์ยังอยู่กับความทุกข์จะอยู่ในป่าหรืออยู่ในบ้านก็ยังจะเป็นทุกข์อยู่นั่นเอง เพราะว่าอันที่จริงนั้นจิตใจที่อยู่กับทุกข์ไม่พ้นจากทุกข์นั้นก็คือจิตใจ ที่ยังมีความพอใจ ชื่นชมยินดีเพลิดเพลินติดใจรักใคร่ ผูกพันอยู่ในรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะ และธรรมารมณ์ที่น่ารักใคร่ปรารถนาพอใจทั้งหลาย ที่ประสบพบผ่านทางตาหูจมูกลิ้นกายและใจนั่นเอง แม้จะหลบไปอยู่ในป่าอันเป็นที่สงบสงัดไม่มีผู้คนพลุกพล่าน ตาหูจมูกลิ้นกายก็ดูเหมือนสงบสงัดคือตาก็ไม่เห็นอะไรที่น่ารักใคร่ปรารถนาพอใจเห็นแต่ต้นไม้ภูเขา หูก็ไม่ได้ยินเสียงอะไรที่น่ารักใคร่น่าพอใจแต่อายตนะข้อที่6คือมโน หรือใจยังมีความพอใจอยู่ ยังชื่นชมเพลิดเพลินติดใจผูกพันอยู่ในรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะและธรรมารมณ์ ที่น่ารักใคร่ปรารถนาพอใจทั้งหลายโดยที่ยังหน่วงคิดถึง สิ่งเหล่านั้นอยู่ ก็เป็นอันว่ายังอยู่กับความทุกข์ยังไม่พ้นจากความทุกข์ เพราะว่ายังมองไม่เห็นสิ่งเหล่านี้ ยังมองไม่เห็นว่าเป็นตัวทุกข์ แต่ยังมองเห็นว่าเป็นตัวสุขหรือเป็นตัวเหตุให้เกิดสุขอยู่ เมื่อเป็นดังนี้จึงเท่ากับว่ายังชื่นชมยินดีอยู่ในตัวทุกข์ หรือในสิ่งที่เป็นทุกข์ยังมองไม่เห็นทุกข์ เมื่อเป็นดังนี้ก็ชื่อว่ายังเป็นทาสของตัณหายังอยู่กับตัณหา ยังมีตัณหานี้เป็นตัวเพื่อนอยู่ด้วยกัน ยังไม่พรากออกไปได้ยังไม่ใช่ตัวคนเดียว ยังมีตัณหาเป็นเพื่อนอยู่ ก็คือยังมีเพื่อนสอง เมื่อเป็นดังนี้จึงไม่พ้นจากความทุกข์ยังอยู่กับทุกข์จะอยู่ในป่า หรืออยู่ในบ้านก็อยู่กับความทุกข์เหมือนกัน ฉะนั้นจึงต้องการที่จะปฏิบัติให้มองเห็นสิ่งเหล่านี้ว่าเป็นตัวทุกข์ รูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์เรื่องราวเหล่านี้แหละ ให้มองเห็นว่าเป็นตัวทุกข์เป็นตัวเหตุเกิดทุกข์ไม่ใช่เป็นตัวสุข เป็นตัวเหตุให้เกิดสุข นะ ทั้งนี้ก็ด้วยการใช้ปัญญาในการพิจารณา ให้มองเห็นว่าสิ่งเหล่านี้เป็นตัวทุกข์ ที่ทำให้เกิดทุกข์ต่างๆได้ นะให้เห็นว่าเป็นตัวสังขารสิ่งประสมปรุงแต่งซึ่งต้องเกิดต้องดับก็คือไตรลักษณ์นั่นเอง ให้เห็นว่าเป็นสิ่งที่ต้องแปรปรวนเปลี่ยนแปลงไปอย่างหนึ่ง นะ เมื่อมองเห็นอย่างนี้จึงจะเห็นทุกข์ เมื่อเห็นว่าเป็นตัวทุกข์แล้วก็จะไม่ต้องการ ใจก็จะไม่ยินดีพอใจไม่ชื่นชมไม่เพลิดเพลินไม่ติดใจไม่ผูกพัน เพราะเมื่อเห็นว่าเป็นตัวทุกข์แล้วก็ย่อมจะไม่ผูกพัน จะไปผูกพัน นะไม่ต้องไป นะจะไปไม่สามารถไปผูกพันได้ นะ ไปต้องการทำไมเมื่อมันเป็นตัวทุกข์ก็จะไม่มีความผูกพันแต่ที่ยังผูกพันอยู่ ยังพอใจอยู่ ก็เพราะเห็นว่าเป็นตัวสุขก็คือเป็นสิ่งที่น่ารักใคร่ปรารถนาพอใจอยู่ แต่ถ้าเห็นว่าเป็นตัวทุกข์แล้วก็จะเห็นว่าไม่ใช่เป็นที่รักน่าใคร่น่าปรารถนาพอใจแล้ว ไม่ใช่เป็นสิ่งที่จะพึงเป็นที่รักไม่ใช่สิ่งที่จะพึงปรารถนาต้องการไม่ใช่เป็นสิ่งที่จะพึงยินดีติด ไม่ใช่เป็นสิ่งที่จะพึงยินดีติดใจแล้ว อันนี้แหละเป็นข้อปฏิบัติสำคัญ หากว่าทำได้ ก็คือเห็นทุกข์ในสิ่งที่น่ารักใคร่ปรารถนาพอใจ ในสิ่งที่เข้าใจว่าเป็นสุขเหล่านี้ได้ จึงจะพ้นจากทุกข์ได้คือจะเป็นนายของตัณหาได้และก็จะดับตัณหาได้ตามภูมิชั้นของการปฏิบัติของแต่ละบุคคล นี่คือลักษณะที่จะนำพาให้พ้นจากความทุกข์ทั้งในปัจจุบันในภายภาคหน้าและก็อย่างยิ่งด้วย เพราะหลายๆท่านเองก็ยังจมปลักอยู่กับความทุกข์นะแม้ในปัจจุบันก็ไม่มีความสุข สวัสดีคุณพิมลขอบคุณมากที่มาทักทายมาให้กำลังใจกันครับ นะก็ขอให้มีความสุขความเจริญครับ คุณดุษฎีแก้วชนะอนุโมทนาสาธุเช่นกันก็ขอให้มีความสุขความเจริญครับ พระพุทธเจ้าพระองค์ทรงแสดงธรรมะอันเป็นสัจจะ ก็คือความจริงของจริงของแท้ ซึ่งรวมเข้าก็คือรวมในอริยสัจทั้งสี่นั่นเอง ก็คือทุกข์เหตุเกิดของทุกข์ความดับทุกข์ และทางปฏิบัติให้ถึงความดับทุกข์ ทุกข์และเหตุเกิดทุกข์นั้นเป็นสัจจะคือความจริงในด้านทุกข์ ความดับทุกข์ทางปฏิบัติให้ถึงความดับทุกข์เป็นสัจจะ คือความจริงในด้านดับทุกข์ ในพระพุทธศาสนาย่อมรวมลงในสัจจะทั้งสี่นี้ ซึ่งพระพุทธองค์ก็ทรงพยากรณ์ปัญหาทั้งหลายในอริยสัจ ไม่ทรงพยากรณ์ปัญหานอกอริยสัจ ซึ่งไม่อาจจะรู้จะเห็นได้ที่ไม่อาจจะรู้จะเห็นได้นั้นก็คือบุคคลผู้ฟังไม่สามารถจะรู้จะเห็นได้ แต่อริยสัจนั้นผู้ฟัง รู้เห็นตามได้เพราะเป็นสัจจะคือความจริง ในกายอันยาววาหนึ่งมีสัญญามีใจนี้ ทรงแสดงอริยสัจภายใน ขอบเขตแห่งกายที่ยาววาหนึ่งที่มีสัญญามีใจนี้ครอง เพราะฉะนั้นจึงรู้ตามหรือเห็นตามด้วยตนเอง คำสอนเป็นอันมากของพระพุทธองค์นั้นก็ทรงชี้ให้รู้จักทุกขสัจจะสภาพที่จริงคือทุกข์ ที่ประกอบอยู่ด้วยทุกขสมุทัยคือเหตุให้เกิดทุกข์ กายที่ยาววาหนึ่งมีสัญญามีใจนี้ก็คือขันธ์อายตนะธาตุของทุกๆคน รวมเข้าเป็นนามรูปหรือกายใจที่หมายถึงนามและรูปนั่นเอง และสิ่งนี้เองที่เป็นตัวทุกขสัจจะสภาพที่จริงก็คือทุกข์ คือกายที่ยาววาหนึ่งที่มีสัญญามีใจหรือนามรูปหรือกายใจนี่แหละเป็นทุกขสัจจะ สภาพที่จริงก็คือทุกข์ประกอบอยู่ด้วยสมุทัยคือเหตุให้เกิดทุกข์ และตัวทุกข์ก็พึงได้กล่าวว่าเป็นทุกข์สองชั้น นะที่ประกอบกันอยู่ก็คือหนึ่งก็เป็นตัวสภาวะทุกข์ ทุกข์ตามสภาพ คือเกิดแก่เจ็บตายซึ่งเป็นตัวสภาวะทุกข์ทุกข์ตามสภาพมีขันธ์ นะอย่างเช่น ขันธ์อายตนะธาตุหรือกายใจหรือนามรูปหรือกายที่ยาววาหนึ่งที่มีสัญญามีใจเนี่ยครอง ของทุกๆคน ไม่ว่าจะเป็นนามรูปของใครก็ต้องประสบกับภาวะทุกข์อยู่ดังนี้ นี่เป็นทุกข์ขั้นที่หนึ่ง และทุกข์อีกขั้นก็คือทุกข์ทางใจ เพราะมีตัณหาคือความดิ้นรนทะยานอยาก ประกอบอยู่ก็ทำให้เกิดโศกะปริเทวะทุกขะโทมนัสอุปายาสะ ก็คือความโศกเศร้าเสียใจความคร่ำครวญอาลัยอาวรณ์ความทุกข์กายทุกข์ใจความคับแค้นใจ พวกนี้เป็นทุกข์ทางจิตใจหรือที่เรียกว่าปกิณกะทุกข์ทุกข์เบ็ดเตล็ด ทางใจต่างๆอีกชั้นหนึ่งประกอบอยู่ นี่คือลักษณะของสิ่งที่เรียกว่าทุกข์ ที่มีอยู่ในตัวเราของพวกเราทุกๆคนก็พิจารณาให้แยบคาย สวัสดีคุณวิภานีอนุโมทนาบุญขอบคุณที่มาทักทายให้กำลังใจครับสวัสดีคุณโกโมอนุโมทนาสาธุเช่นกันก็ขอให้มีความสุขความเจริญเช่นกันครับ วันนี้ขอบคุณทุกท่านนะที่มารับชมมารับฟัง ตามเหตุตามปัจจัย <coughs> มาก่อนจากกันในค่ำคืนนี้มาฝึกอบรมจิตอยู่กับลมหายใจสักหนึ่งนาที ตั้งกายตรงดำรงสติเฉพาะหน้าหายใจเข้าออกก็รู้หายใจเข้ายาวก็รู้หายใจออกก็ยาวหายใจออกยาวก็รู้หายใจเข้าสั้นก็รู้หายใจออกสั้นก็รู้ เริ่มได้เลยสักหนึ่งนาทีครับ วันละนิดวันละหน่อยทุกๆวัน สั่งสมพระพุทธองค์ท่านตรัสว่า เจริญอานาปานสติหรือเจริญสมาธิแค่ลัดนิ้วมือเดียวนะให้จิตตั้งมั่นก็ยังเป็น ประโยชน์มากมายมหาศาลเพราะฉะนั้นเราทำทุกวันสั่งสมสั่งสมไปทุกวัน ก็มีประโยชน์อย่างมากมายมหาศาล ก็วันนี้อนุโมทนาสาธุกับทุกท่านอนุโมทนาบุญกับคุณรัตนคุณสุจินที่โอนตังมาร่วมรายการ อนุโมทนาสาธุกับ คุณจอยสุภาพรคุณศักดินันท์คุณรัตคุณคุณพิมลคุณศิลป์และทุกท่านที่มีส่วนร่วมในการจัดทำคลิปทุกคลิปก็ขอให้ได้อริยทรัพย์ศรัทธาศีลหิริโอตตัปปะสุตตะจาคะปัญญามีอินทรีย์ห้าศรัทธาวิริยะสติสมาธิปัญญา มีกำลังของเสกะ ศรัทธาหิริโอตตัปปะวิริยะปัญญาขอให้ทุกท่านได้มรรคผลนิพพานในปัจจุบันนี้เถิด สาธุด้วยครับทุกท่านนะกลับมาพูดคุยกันในข้อคิดข้อธรรมแบบนี้ได้ใหม่ในคลิปหน้าสำหรับค่ำคืนนี้ผมลาไปก่อนสาธุครับ